สำหรับวันนี้เป็นเช้าวันศุกร์ที่ 28 มกราคม ปีพ.ศ. 2565 ทางสวนได้ทำการแยกหน่อนะครับ แยกต้น บอนนาญี่ปุ่นด่าง สวยนะครับต้นนี้ ด่างทุกใบเลย ลำต้นก้านใบเขาก็จะออกลายด่างด้วยนะครับ ก็จะมี ตาหน่ออยู่ด้วย มันเริ่มแตก ยอดแตกตาเป็นลักษณะของไหลนะครับ เดิน นี่ก็มีอีกตาหนึ่งแล้วก็ แตกขึ้นมาอีกต้นหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะชำลงในกระถางนะครับต้นนี้ เผื่อว่ามีเพื่อนๆท่านไหนสนใจ อีกส่วนหนึ่งผมจะนำมาไว้ส่งให้กับ ทางพี่ๆนะครับ ที่เราเคย แลกต้นไม้กันนะครับ